นเป็นความสำเร็จตลอดทางเดินเป็นขั้นเป็นตอน จนมาถึงช่วงเวลาที่ชีวิตจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี้ ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีทางเลือกมากขึ้นอีก เมื่อชีวิตเข้าสู่วัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวที่เรียกว่าวัยกลางคนนั่นเอง และช่วงวัยกลางคนของคุณนี้เองที่ชีวิตของคุณกำลังมีสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน และหนึ่งในนั้นก็คือการทำงานเสริมที่คุณกล่าวถึงนั้น นอกจากจะอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมดีแล้ว การทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว การได้พบปะกับลูกค้าใหม่ๆ จะส่งผลให้มีธุรกิจติดต่อได้ดี มีกำไรซื้อง่ายขายคล่อง ยิ่งเป็นงานที่เราทำหน้าที่เป็นตัวแทน เป็นนายหน้าที่ไม่ต้องลงทุนก่อนด้วยแล้ว ยิ่งเป็นงานที่ไม่มีความเสี่ยงแต่อย่างใด บวกกับความสามารถทางสติปัญญาเข้าอีกด้วย ก็ย่อมสามารถมองเห็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้อย่างสดใส โชควาสนาและ